สวัสดีค่ะ แอดสวัสดีเช้าวันจันทร์วันที่ 2 ตุลาคม พศ 2566 นะคะ แอดกะบ่มีหยังนะคะ เอากะบรรยากาศนะคะอยู่ทงไฮ่ทงนานะคะ มาฝากคือเก่านะคะ เอาแต่ข้าวงามนะคะ มาฝาก จักสิเอาอีหยังมาฝาก FC นะคะ เป็นจังใดแน่นอนนะคะ มื้อวานนี้นะคะหวยรัฐบาลไทยเฮานะคะ มีคนถูกบ่นะคะ แอดกะบ่ถูกหลายนะคะเนาะได้แต่ทุนคืนนะคะ 02 นะคะ FC นะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเด้อค่ะนะคะ ก็เลยบรรยากาศยามเช้านะคะ อยู่ทงไฮ่ทงนามาฝากคือเก่าเบิ่งต้นบักฮุงนะคะ ผู้ใดบ่มีบักฮุงมาเอาเด้อจ้านะคะ แวะมาเอาได้นะคะ อยู่ทงไฮ่ทงนา กะมือสิสั่นๆจักหน่อยนะคะ เพราะว่าย่างยังบ่ได้ถนัดปานใดนะคะย่างบ่ถนัดปานใดนะคะก็มาอยู่ทงไฮ่ทงนามาให้อาหารปลาคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขแนวทางนะคะ มาฝากนะคะ เป็นตัวเลขแนวทางของคุณแม่ขวัญนะคะ เพราะว่าคุณแม่ขวัญเพิ่นว่า เพิ่นคำนวณมานะคะ4-5งวดนะคะ มันเข้านะคะ แต่ว่า มาฮอดช่องแล้วนะคะ จะเป็นแบบใดนะคะเฮาก็ลองตามเบิ่งนะคะ แนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะนะคะ เพราะว่าคุณแม่ขวัญว่า ลองเอาไปเบิ่งไปฝาก FC นะคะก็บ่เป็นหยังนะคะเฮาก็เอามาเบิ่ง ตัวเลขของคุณแม่ขวัญก็แล้วกันเนาะค่ะว่าคุณแม่ขวัญจะให้ตัวใด ลาวพัฒนามื้อนี้นะคะ เพราะว่าคุณแม่ได้โทรมาแต่เช้าเลยนะคะ ก็เลยจะเอาตัวเลขแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องนะคะ เบิ่งบรรยากาศยามเช้านะคะเบิ่งบรรยากาศยามเช้าสิประมาณนี้นะคะเนาะแต่เช้านะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะคะ ของคุณแม่ขวัญไปพร้อมๆกันแล้วนะคะว่า คุณแม่จะให้ตัวใดย้ำตัวใดนะคะ
ค่ะมาเบิ่งกันเลยนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะของ ลาวพัฒนานะคะ ของแม่ขวัญนะคะวันใดเฮ็ดคำนวณ ออกมานะคะ เบิ่งนะคะ คนก็ได้บอกเนาะค่ะเนาะเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเด้อนะคะ ขอให้ FC นะคะ ที่เคยติดตามนะคะ แม่ขวัญนะคะเนาะเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะ จันทร์ที่2ช่วงนี้นะคะ คุณแม่เพิ่นก็ยากเด้อนะคะ ไปเบิ่ง พ่อตานะคะ ก็เลยบ่ได้อันนี้ บ่ได้คำนวณเลขนะคะ คือเก่านะคะ นะคะ คุณแม่เพิ่นก็ให้มานะคะ เลขวิ่งนะคะ บนล่างวิ่ง บนล่างวิ่ง 0 กับ 4 ว่าซั่นนะคะ ทุกตัวเลขทุกแนวทางนะคะ ที่ทางช่องได้เอามาแบ่งปัน ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางเด้อนะคะ ขันมักกะจัด ขันขัดกะผ่านนะคะ เลขติดนะคะ จับคู่ 1 2 3 4 มีทั้งหมด 8 ตัวพุ้นจ้ะ เพิ่นให้มานะคะ มี 0 3 05 06 07 43 45 46 47 แม่ว่าคันบ่มักนะคะ ตัวเลขนะคะ ที่จับให้นะคะ ก็สามารถเอาไปจับใส่กันกับตัวอื่นได้เด้อค่ะ FC นะคะ นี่แหละค่ะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ลาวพัฒนาวันจันทร์วันที่ 2 ตุลาคม พ.ศ. 2566 นะคะ ตัวเลขแนวทางของคุณแม่ขวัญนะคะเนาะ บนล่างวิ่งนะคะ 0 กับ 4 นะคะ จับคู่ 03 05 06 07 43 45 46 47 นะคะ เนี่ยค่ะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งกันแล้วกันนะคะ คุณแม่ว่าสูตรนี้นะคะ เพิ่นว่าเพิ่นลองเฮ็ดมาหลายเทื่อแล้วนะคะ มันเข้านะคะ FC นะคะ ก็ขอให้เอาไปเบิ่งก็แล้วกันนะคะเนาะ นะคะ ไปเบิ่งก่อนนะคะ เป็นงวดแรกนะคะ งวดแรกนะคะ ที่แม่ขวัญเพิ่นเอามาลงให้ FC ได้เบิ่งกันนะคะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะ ทุกตัวเลขทุกแนวทางนะคะ ที่แอดได้มาแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเด้อนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอให้ FC นะคะลาวพัฒนามื้อนี้นะคะ ขอให้แตกบนแตกล่างนะคะ มักชอบตัวใดนะคะคันบ่มักตัวเลขที่จับให้ก็สามารถเอาไปจับใส่กันกับตัวอื่นได้เด้อจ้านะคะ เพราะว่าแบบให้จับมาแบบนี้นะคะ จับมาแบบนี้นะคะค่ะ ติด0กับติด4นี่นะคะคันบ่มักนะคะก็ไปจับใส่กันกับตัวที่เฮามักได้นะคะ FC นะคะเนาะนะคะ เอาละค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ลืมเช็ดให้นะคะเนาะ เนี่ยค่ะ แอดก็ขอให้ FC ทั้งช่องนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ถูกหวยลาวพัฒนานะคะ ไปนำกันเด้อจ้ามื้อนี้นะคะ ขอให้โชคให้หมานกันสู่ผู้สู่คนก็แล้วกันนะคะ ขอให้เฮงๆนะคะเนาะนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็บ่มีหยังนะคะ เอาแค่ตัวเลขมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางนะคะ แนวทางของคุณแม่ขวัญนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเนาะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็สวัสดีค่ะ